เออเอ้ยเอ้ย เอ้ย
เอ้ยเอ้ยใช่ไหมคะ ไม่ได้รู้สึกไปเองใช่ไหม
ใช่ ไม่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 เอ๊ะ มันโยก
ใช่ไหมคะ
ใช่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  ป่ะป่ะมันโยกอ่ะ
เอ้ยทำไมมันโยกอ่ะ เฮ้ยออกเร็วออกเร็ว
ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นค่อยๆเดิน ใจเย็นค่อยๆเดิน
คนวิ่งใหญ่เลยอ่ะ
ใช่ใช่ใจเย็น เอ้ย เหมือนแผ่นดินไหวอ่ะ อยู่ๆหอมันโยกอ่ะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน แผ่นดินไหวอ่ะ เดี๋ยวแล้วเลย เอ้ยแผ่นดินไหวป่ะ เฮ้ยตอนนี้เกิดแผ่นดินไหวเนาะเหมือนแผ่นดินไหวอะชัวร์ชัวร์ชัวร์ ชัวร์ชัวร์ชัวร์ ไม่ใช่ไม่ใช่ แผ่นดินไหว
ออกไกลหน่อยค่ะออกไปไกลๆหน่อย
เฮ้ย ตอนนี้คนตื่นแตกกันเลยนะครับน่าจะเหมือนกับแผ่นดินไหวข้างใน ตอนแรกเราคิดว่าเราเวียนหัวกันนะฮะ
แล้วรถอ่ะ
ไม่เป็นไรรอก่อน เอาชีวิตปลอดภัยก่อน คือตอนนี้เหมือนกับแผ่นดินไหวอะ
มันโคลง
คนหนีออกมากันหมดเลยมันโครงอะอยู่ดีๆอาคารก็โครงอะ
ทุกคนเมื่อกี้เนี่ยคนบอกว่าเรารถละ
ตอนนี้ มันเอาชีวิตก่อนนะ ตอนนี้ต้องเอาชีวิตก่อน คือ น่าจะเกิดแผ่นดินไหวข้างในกันนะครับ
ไม่มัน
แผ่นดินไหว
นั่น แถวนี้แหละ
ใช่แผ่นดินไหว
เออเมื่อกี้คิดว่าเวียนหัว
น่าจะ
ใช่พี่ก็นั่งอยู่เฮ้ย
แผ่นดินไหวแหละ
ทำไมมันโคลง
พอมองข้างบนน่ะหลอดไฟอ่ะ
รีบวิ่งออกมาเลย
เออแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
ใช่พี่ก็คิดว่าพี่เวียนหัว
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว เนี่ยรู้สึกนิดๆอยู่
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แผ่นดินไหว เฮ้ย คนออกจากงานกันหมดเลยตอนนี้แผ่นดินไหว ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นี่ไงทุกคนแผ่นดินไหวพิมพ์ลองดูดิพิมพ์นี้พี่เก๋พิมพ์เข้ามา แผ่นดินไหว
พิมพ์เข้ามาในไหน
พิมพ์เข้ามาในกลุ่มอ่ะ ใครรู้สึกบ้างนี่ไงถามว่าใครรู้สึกบ้างพี่เก๋ ในกลุ่ม88น่ะ
ไม่เลว
FC ครับมีใครรู้สึกว่าแผ่นดินไหวไหมตอนนี้
ไม่เลวแต่ว่า
ผมอยู่
ไลฟ์
ในกรุงเทพนะครับตอนนี้ รู้สึกได้ค่ะอ๋อกลุ่ม branding ไง กลุ่ม branding เอ้า
ไม่เขาถ่ายมาไม่ใส่เสื้อไหวเลย
หนูมองหลอดไฟข้างบนนะได้หนูก็ไม่โอ้โหเราไฟแตก
เราคิดว่าเราเวียนหัว
ตอนนี้สถานที่อยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ นะวันนี้ผมแจ็คกี้ขี้บ่นนะนวัดวิถีเราพามากันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตอนนี้เฮ้ยยังไหวอยู่ เนี่ยไหวอยู่ เล็กๆเกิดแผ่นดินไหวนะครับตอนนี้น่าจะตีวงกว้างของภาคกลางนะคิดว่างั้นนะเพื่อนอยู่ปทุมธานีอยู่อยุธยาพิมพ์มาหมดเลยตอนนี้แต่ที่แน่ๆเนี่ยในศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์มันนี่ยืนเหมือนกับ จะเวียนหัว เนี่ยคนออกมากันเต็มเลยตอนนี้
ยอมร้อนอ่ะ
ยอมร้อน เป็นกันบ้างไหมครับทุกท่านที่อยู่กัน 6,000 กว่าคน รู้สึกเหมือนแผ่นดินไหวไหมครับ แจ้งมานิดนึงแจ้งมานิดนึงนะครับ โอ้ นั่นคนอยู่ตรงนู้นเต็มเลย ยังรู้สึกได้อยู่ไหม แผ่นดินไหวกันไหมครับส่งข่าวแจ้งกันหน่อยเร็ว เพราะตรงนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แผ่นดินไหว รู้สึกได้เลยยืน
คนยอมร้อนอ่ะ
นั่งอยู่ทำไมเรารู้สึกเราเมาเมากงกง
เพนนั่งอยู่เพนคิดว่าเพนเวียนหัวเพนเลยหันมองไปนะมองไปทางพี่ผู้ชาย
เออ
พี่ผู้ชายบอกแผ่นดินไหวหรือเปล่าเพนบอกเออคิดว่าเวียนหัวเขาบอกไม่ใช่แล้วก็เลยลุกเลย
อืมนี่แหละ
ว่าโตเล่รู้ป่ะ
รู้
แล้วหันมามองเขาไหมเนี่ย
พระประแดงเหมือนโลกมันโยกเวียนหัวใช่ใช่ คุณสาWAI ว่าคุณสาววายใช่พระประแดงโอ้แสดงว่าเป็นไปทั่วเลยทั่วกรุงเทพเลยนะคุณสาววาย นะครับ ใช่ใช่ฮะตอนนี้ที่ไหนแผ่นดินไหวบ้างแจ้งมานิดนึง พระแดงแผ่น พระประแดงเหมือนใช่เลยครับนะไหวแน่ๆชัวร์100%ครับผมอยู่ในศูนย์แห่งชาติศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนาะ แล้วมองขึ้นไปบนเพดานน่ะ
หลอดไฟ
หลอดไฟ